สิพ่อว่าเป็นนี่ป้า
เขาจัดรายการแบบ exclusive
มาอักเอาผู้เดียวแท้
ฉันว่าเมียนห้องให้ลูก
ฉันมีตัวช่วย
โอ้ย
อีห่าตำมือ
บอ อันนี้มีตัวช่วยคือกัน เข้าไปปุ๊บนะ หน้าขาวทุกคน
ปื๊ด บ่อัก
คันคลิปวิดีโอใดหน้าบ่ขาวนี่ คอมเมนต์ไปคอมเมนต์ได้เลยครับ เอาเขาก็ไปแปลงโฉมใหม่ตัวนอ จะออกกล้องเขาเทื่อนึงเนาะ
กำลังมาแรง ตอนนี้น้องมานะกำลังมาแรง มาแรงจริงๆ มาแฮงอีหลี แม่ๆ เป็นห่วงแบบ แม่ๆ แบบ แม่ๆ ดีใจบักคักเลยที่มานะกินแบรนด์ได้ แบรนด์รังนกนะ
อันนี้ผมพูดจริงๆ แล้วว่าผมกินครั้งแรกจริง
ใช่ไหม
มันต้องแช่เย็นแซ่บกว่านี้อยู่
ๆ เนี่ย แต่ว่าตอนเพื่อนเอามาให้ก็รู้สึกว่าเย็นๆ อยู่ดี
ใช่ มันอยู่ในห้าง
มันอยู่ใน ไม่ได้ มันอยู่ในรถไง เออ มันอยู่ในห้าง ใช่ ซื้อมาอยู่ แบรนด์รังนก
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 ส่วนอีกแบรนด์อันหนึ่งมันขิว มันคืออะไร
อันนั้น
บอส อันนั้นต้องกิน
อันนั้นคือซุปไก่ มันจะกินยาก
ซุปไก่น่ะต้องกรึบเอา
แม่นพี่น้องนี่เด้อ น้องกินได้แล้วเด้อพี่น้อง แม่ๆ ว่า อยากให้น้องกินแบบนี้ มันดีต่อสุขภาพ ใช่ อร่อยใช่ไหม อร่อย อร่อยเด้อแม่ๆ เด้อ หาใผอยากซื้อมาให้น้อง
ไปซื้อมาให้
แม่น
ได้ตังค์ปุ๊บก็ไปซื้อมาเลย
ไปซื้อมาเลย แม่นค่ะ
แต่มันแพงเนาะ
ก็แพงอยู่ ก็ไม่แพง ประมาณ 500 กว่าบาท 500 เกือบ 600 เลย 590 เลยแหละ
ไม่แอบอะ
ธรรมดาหรอก ของมันของดีเนาะ
แม่น
ป้าสับกล้องเลยนะตรงนี้นะ
ใช่ แต่มันมีประโยชน์กว่าอันนั้นนะ ใช่ ของแพงอะไรก็มีประโยชน์ ว่าไงซะ แพงสุดแฮงแพงยังมีประโยชน์ แม่นบ่
ถ้าเขาไปหิวเนาะแล้วเต้นไปนั่น
มันจะดีต่อสุขภาพ ใช่ เราต้องกินอย่างนี้ แล้วก็มันก็ช่วยแบบภูมิคุ้มกัน ไม่ให้เราเป็นไข้ ไม่ให้เราเป็นหวัดอันนี้ด้วย มันก็ดีพี่น้องนี่เด้อ ได้กิน
เราไปคอมเมนต์
เออ ดีใจว่าน้องกินแบรนด์ได้
ขอบคุณแม่ด้วยนะครับที่เป็นห่วงแล้วกัน ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้พักเนาะ บ่ค่อยได้พัก
แม่น แล้วก็
ยังบ่ลงตัวเพราะตัวเขาซ้อม
หาตัวซอยเนาะ ต้องมีตัวซอย
มันต้องมีตัวซอย
แม่น
พี่ก็ไปกลับบ้านไปกินทุกมื้อเลย แต่ไม่ได้กินแบรนด์นะ พี่กินน้ำมันปลา น้ำมันปลากับวิตามินซี
น้ำมันปลา
น้ำมันปลาคือน้ำมันพืชบ่ฮึ
อ๋อ น้ำมันตับปลาแม่
อ๋อเหรอ
ความจำแม่
เอิ้นมีอันครูเอซื้อให้กินอยู่ ครูเอพาซื้อกินอยู่ครับ
อันนั้นน่ะดี สำหรับเด็ก ดีนะ
มันน่ะมี
เอาล่ะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องวีเบิร์ดลำเพลิน Official ด้วยนะครับผม มาเจาะลึกน้องมานะ วีเบิร์ดลำเพลิน Official ครับ บ๊ายบาย
มาเอิ้นยากใช่ไหม
สิไป
บีเบิร์ด
ศัลยกรรมให้
บีเบิร์ดลำเพลิน โอ้ย ฝาก
ความจริงมันเป็นบีเบิร์ดนก แต่มันยาวโพด ก็เลยใส่คำว่าบีเบิร์ด สิไปเปลี่ยนใหม่อยู่ ตอนแรกมันค้นหาบ่เจอ
อ๋อ
เอาครูไก่ไปใส่นี่มื้อนี้
กูกับเพื่อนไงพระเขาจริง
เอ้า
บรรทม
โอ้ คุณแม่ คุณแม่พักผ่อน ไก่มีคุณแม่พักผ่อนในท้อ
ได้ให้แม่นมมาดูแทน
เออ แม่นม เออ อุ้ย คำว่าแม่นมวาวานี่ติดปากมากเลยนะ ในคอมเมนต์ก็แบบ
คอมเมนต์ จะเป็นแม่นมสาว
ได้อันนั้นไม่แล้ว เป็นแม่นมค่ะ ล่าสุดเป็นแม่นมสาว
เป็นพระโอรสตินี่
เออ
เออ อันนี้คือพระโอรส อันนี้
แม่นมนี่ต้องให้นมพระโอรสนะ
แม่นมมาได้ให้ค่ะ นี่ดิ แม่นมเอานมมาให้ นี่แม่นมเอานมมาให้ ตามี
แม่น แม่นมเพิ่นก็มาดูแลเนาะพี่น้อง ค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะคะเด้อ ขอบคุณนะคะ น้องมานะได้กินแล้วนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
มากเลยค่ะ
อีกคลิปหนึ่ง